โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว Terraria ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมมิสเตอร์โบเจ็ดเจ็ดอีกครั้งหนึ่งเย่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 สวัสดีสวัสดีอ่าวันนี้ก็จะมา สาธิต วิธีการ ฆ่าบอสบอสโกเลมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปฆ่าบอสโกเลมกันให้ดูเลยนะครับ หลายคนก็จะถามว่าเฮ้ย ได้ของเยอะจัง โกงหรือเปล่าโกงหรือเปล่าผมไม่ได้โกงนะครับแต่ เงินนี่ผมโกงครับผมยอมรับเงินนี่ผมปั๊มครับ ก็เดี๋ยว ถ้า ผมว่างผมจะสอนหา Vampire Knight กับอ่าไอเนี่ย อะไรนะ เชื้อโรคมันเหมือนกับเชื้อโรคแบคทีเรียนะ ไป วันนี้ก็จะไปฆ่าบอสตัวหนึ่งครับโอ้ยของรกมากเลยเขาจัดของแป๊บนะครับอืมอันนี้มาอยู่ตรงนี้ ยาเอายาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยาออกไป โอ้ยทำไมของเยอะจังเลย เดี๋ยวเขาเคลียร์ของแป๊บนะครับผม โอเคตอนนี้ก็เคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ เอายานี้ไปด้วยครับยานี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ยายายาเขียวครับ ยาสีเขียว อ่าอยู่นี่ครับยานี้นะครับที่ทำมาจาก อ่ามีไหนแล้วผง น้ำยาของเจ้าผีบ้านะครับ อ่านตัวอะไรอ่ะผมก็บอกไม่ถูกตัวมันจะยาวๆเหมือนกับบอสหนอนนะแต่ตัวมันจะเล็กกว่าเออนั้นดอกครับ เดี๋ยวก็ เอาไม้ไปด้วยเอาไม้ไปด้วย ผมเอาแค่ยาแค่นี้พอครับ บอสตัวนี้มันก็ไม่โหดอะไรเยอะครับ ก็อยู่ในแบบว่า แบบ ยังไงผมก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอข้าวอันนี้ไปเยอะๆเลยครับเยอะๆเยอะๆเอาจนไม้หมดเลยก็เก็บไม้ที่เหลือก่อนนะเอาไม้หมดเลยไปเริ่มเริ่มไปกันเลยเดี๋ยวก็ขอตัดไปตรงที่ อันบอสเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเคก็กลับมาอยู่กันในปราสาทอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินไปอุ้ยกับดักกับดักเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงครับ save save ไว้เออจะได้ไม่โดนกับดัก เดี๋ยวของที่เราต้องการก็จะมีที่ขูด ที่ขูดอย่างเดียวนะครับเอากับดักเฮ้ยโดนกับดักแล้ว แถวนี้ครับกับดักเยอะมากผมลงมายังไม่ทันสู้บอสก็เกือบตายแล้วครับ ตอนมาแรกๆครับโอ้โหเกือบตายโอ้โหไอ้อันไอ้แมวอะแมวแมวกับงูบีนี่น่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่ะอันนี้เอาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ลืมเอาที่อัญเชิญบอส ว่าแล้วว่าลืมอะไร โถยลืมที่สู้บอส ลืมเออลืมที่อัญเชิญบอสครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาตัดไปเอาแป๊บนะครับ อ่าโดนแล้ว เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วครับผมเผลอไป โจมตีใส่แพนเทอร่าโอ้ยไปเหลือแล้วโอ้โห เผลอไปกดโจมตีใส่ เผลอไปขุดใส่อันที่อยู่ของแพนเทอร่าครับเออโอ้ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหอุ้ยบอลเด้งครับเดี๋ยวก็สาธิตการสู้เดี๋ยวเขาสู้ให้ดูแล้วนะวิธีของผมก็คือขึ้นรถขึ้นรถแบบนี้ครับก็ให้ใช้ Vampire Knight นะครับก็กินยากินยานี้นะก็ตีไปเรื่อยๆครับ ทำไมเลือดเลือดแทบไม่ลดเลย โอ้โหลดลดเยอะแล้วเดี๋ยวก็เพิ่มมาแล้วนี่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 เห็นไหมครับเดี๋ยวก็ของ drop โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายแล้วเย่ save ก่อนตื่นเต้นเหมือนกันนะอุ้ยได้โอ้โห ได้อะไรปืนปืนพึ่งของสายเวทครับ เยี่ยมไปเลยครับ save save เดี๋ยวแป๊บนึงตัดคลิป กูกลับมาเจอกันอีกครั้งครับเมื่อกี้เกิดปัญหาครับมี มีธุระแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะไอ้ไอ้นี่ก่อนเออ ไปเดินไปเดินทางต่อไป เมื่อไหร่จะถึงโกเลมวะ โอ้โหเลยแล้วอือหือ กูว่าแล้วมาผิดทาง อืมท่านผู้ชมก็ไม่บอกกันอ้าวท่านผู้ชมไม่เห็นเนาะ อืม ไป บินขึ้นมาแล้วเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าติดอย่าติดอย่าติดโอ้โหโอ้ได้ไรคิด ไรคิด โอ้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บบินขึ้นไปไม่ได้อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าให้โมโหนะอย่าให้โมโหนะ ต่อยเลยก็ก็ไปเอาที่เรียกบอสมาเรียบร้อยนะครับ เอ้ย ก็ผมจะพยายาม ตายให้ไม่ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่เป็นปัญหาในการอัปโหลด คลิปวิดีโอนะ ก็จะสู้ให้เร็วที่สุดผมจะใช้ความสามารถที่ผมมีในการสู้บอสเอาหวดมานี่ไม่เหลือซากเลยเดี๋ยวขอตัดแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพื่อเป็นการ ไม่ให้ไปไม่ให้มันอันนี้เออ ไม่มีอะไรพูดเอ้ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับกลับมาเจอกันอีกครั้งครับป่ะเราพร้อมจะสู้บอสแล้วครับ ก็ยาที่ผมกินก็มีแค่นี้เมื่อกี้กิน ยาไปโอ้โหตีตีตี อ่ะอัญเชิญเลยครับ ก็ช่วงแรกนี่ผมจะล่อโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ติดตรงนั้นอีกแล้วโอ้โห อ่ะตอนเนี้ยตอนแรกผมจะล่อด้วยอืม อ่านค้อนพาลาดินครับล่อด้วยค้อนพาลาดิน หลังจากว่ามันยิงเลเซอร์ผมก็จะใช้อ่า Vampire Knight ครับ ผมจะใช้ Vampire Knight นี่ครับยิงแล้ว Vampire Knight ถึงเวลาของเจ้า นี่ครับเราก็ผมก็จะใช้ Vampire Knight ในการล่อแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มัน เพื่อเป็นการเพิ่มเลือดแล้วเพราะว่าเลเซอร์มันก็โจมตีแรงใช้ได้ครับ ผมนี่ถึงกับกลัวเลยนะครับเลเซอร์มัน เห็นไหมเดี๋ยวหัวมันก็จะหลุดแล้วเนี่ยเทคนิคของผมง่ายๆครับ ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้ก็สไตล์เราเลยครับยิงฟรีครับ เห็นไหมเลือดเลือดนี่ไม่ลดเลยลดเออลดแค่นิดเดียวเองครับเดี๋ยวมันก็จะลดเยอะมากแล้วถ้ามันยิงรัวครับ โอ้โหตายเลยโอ้โห ทำไมตายง่ายยัน drop ค้อนเลย drop ขวานมาหน่อยดิขวานอ่ะโอ้ยอยากได้ pickaxe เออผมพูดผิดโอ้โหอยากได้ขวานก็ได้ขวานจริงเหรอเดี๋ยวผมจะเอานี่ไปให้เพื่อนผมครับ โอ้ย โอ้ย ดีใช้ได้ครับโจมตีศัตรู แต่ค้อนพาลาดิน ผมว่าอันไหนผมชอบหรอผมชอบ ค้อนพาลาดินมากกว่าครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอัญเชิญได้อีกสามตัวผมมีสี่ตัวนะครับ ไปอัญเชิญนะ เอาให้เดียวโอ้โหเหยียบใส่กับดัก อือแค่นี้ เอาอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้โหอย่างนี้ก็มันเลยดีครับมา รัวรัวแล้วรัวรัวเนี่ยเนี่ยเขาลองใช้ค้อนโกเลมหน่อยครับมันจะเป็นยังไงโอ้โห โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาครับแต่มันจะไปโจมตีใส่ตัวนะมันจะไม่โจมตีใส่โกเลมเป้าหมายของเราครับเวลาแมงเวลาตัวอะไรมาใกล้ๆเรามันก็จะโจมตีใส่เรามันก็จะไปโจมตีตัวนั้นมันจะไม่มาโจมตีโกเลมครับเดี๋ยวโหย รอด้วยแวมไพร์นะครับอือจังหวะนี้เกือบตาย แต่มันก็ดีครับมันมาติดตรงนี้ครับจะได้อ่านตีง่ายๆจะได้ไม่ไปตีข้างล่างครับ โอ้เห็นไหม ยาเนี้ยครับถ้าถ้า บ้านถ้าโลกของใครเป็นคอร์รัปชันอะ ผมบอกให้ดีมากครับยามันจะโหดครับเห็นไหมยามันเป็นไฟคำสาปอะเออตอน เดี๋ยวผมตอนนั้นเมื่อก่อนนะผมเชเนี่ยตีแบบ ดูฟิลลอนอะโอ้โห ทีเดียวตายอะโอ้โหได้ของที่ โอ้โห ไม่ใช่สายสายเวทนะ ดูมานาผมดิ โคตรจะโอ้โห พาลาดินแท้แน่นอน เป็นอีกตัวติดว่าแล้วสไตล์เดิม ขอ drop อะไรนะ pickaxe หน่อย pickaxe pickaxe เอ่อ golem pickaxe golem pickaxe golem เดี๋ยวรอมันยิงเลเซอร์ตอนอื่นก็รอด้วยเนี่ยครับแสนทองเป็นหนึ่งแสนเดี๋ยวก็จะยิงเลเซอร์แล้วภายในภายในไม่ช้าก็ใช้เลยแวมไพร์ไน มีของดีก็ต้องใช้ครับอืม ส่วน แบคทีเรียหอกที่เป็นแบคทีเรียเชื้อโรคนี่ผมก็จะใช้ในการสู้กับดูฟิลลอนแล้วก็ การฟาร์มนะครับ ถ้าจริงผมกะจะใช้แบคทีเรียเชื้อโรคแล้วแต่ แต่มันมาอยู่ข้างบนเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างล่างผมก็จะใช้นะ แบคทีเรียเชื้อโรคอะ แต่ไหนก็อยู่วันนี้ก็ใช้เลยไม่ต้องใช้แล้วเสียเวลา drop ไหมโอ้โห drop ยากจัง ไอ้ drop เลยนะพิกซอ โอ้โห ไอ้ เหลือเท่าไหร่โอ้ยเรื่องสุดท้าย โอ้โหสาธุขอให้มัน drop เลย มัน drop เถอะ หาเลยหาอีกละหาอีกละ ขอให้ drop เถอะ drop เถอะ drop drop เถอะโอม โอ้จง drop โอ้จง drop โกเจ้าโกเลมน้อยเจ้าจง drop จง drop ได้ไหมโอ้ยเข้าทีละสองร้อยโอ้โหสองร้อยเลยเหรอ ถ้ามันเหมือนในคอมมี จี พี เอส นี่จะเป็นอะไรที่แจ่มมากครับ โอ้ ผมอยากให้ในมือถือมันอัปเดตให้มีแบบมูลอด บอสเสาอะไรนะครับบอสนักเวทอะเฮ้ย ผมอยากใส่ชุดแบบ สายโจมตีระยะไกลอะชุดอะไรนะโซล่าเออนั่นแหละ ฮีอยากให้มีแต่ มันอาจจะมีก็ได้นะสักวันหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นไปได้ยากเหมือนกับไมครับเออกว่ามันจะเหมือนในคอมก็ ศูนย์จุดสิบเอ็ด ศูนย์จุดสิบเก้า อะไรก็ไม่รู้มาครับ เยอะแยะมากมายมันอาจ Terraria ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับพิกซอโอ้ย คอยพิกซอ drop โอ้ย drop จริงครับโอ้โหแซ่บเลยแซ่บเลยหืม พิกซอ เดี๋ยวเราก็จะ craft ชุดเกราะเต่าเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะแมลงนะครับก็ ขอจบคลิปการสู้บอสโกเลมเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าผมก็มา ครับ ชุดเกราะแมลงกันนะครับเย้โอ้โหโคตรดีใจเลย ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ตุ้ยอืมกลืนน้ำลายเล่น